ข้อความต่างมิติ ของมาคซิมิเลียน คิวกราโซ จอนนี่เฟอร์ ซิโลเฟีย การขึ้นสู่สวรรค์ครั้งยิ่งใหญ่ของกายามาถึงแล้ว มาถึงเรายังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ครอบครัวแห่งแสงสว่างที่รัก เรามีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะแจ้งให้คุณทราบว่า ขั้นตอนสุดท้ายของการดำเนินการได้เริ่มขึ้นแล้ว และควรจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ การดำเนินการจะเริ่มต้นด้วยการจับกุมสมาชิกกลุ่มมืด และดำเนินการ ต่อด้วยการประกาศเกี่ยวกับระบบการเงินใหม่ Forces of Light รู้ว่านี่เป็นเวลานานมาก ปั่นป่วนบนพื้นผิวดาวเคราะห์ ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้โดยเร็วที่สุด พวกเขารู้ว่ามนุษยชาติไม่สามารถทนต่อแรงกดดันของพลังงานด้านลบได้นานกว่านี้ มีการพูดคุยมากมายเกี่ยวกับหัวข้อนี้ สหพันธ์กาแล็กติกไม่ใช่ขบวนการใต้ดินอีกต่อไป ตอนนี้เขาได้เปิดเผยต่อสาธารณะ และได้ติดต่อกับผู้คนมากมายบนโลก และโครงการอวกาศลับต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นสู่สวรรค์ สหพันธ์กาแล็กติกได้ส่งตัวแทนมายังโลกเป็นจำนวนมากในช่วง 36 ปีที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ สหพันธ์กาแล็กติก ไม่เพียงแต่ส่งตัวแทนมายังโลกเมื่อ 36 ปีก่อน แต่ยังก่อนหน้านี้ในต้นศตวรรษที่ 20 สหพันธ์กาแล็กติกคือใคร ประกอบด้วยสมาพันธ์ของเผ่าพันธุ์ต่างๆกว่า 200 เผ่าพันธุ์ จากทั่วทั้งกาแล็กซี่และไกลออกไป พวกเขาส่วนใหญ่เป็นมนุษย์ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาดูเหมือนเรา พวกเขาทั้งหมดมีรูปร่างและขนาดต่างกัน สีผิวและลักษณะใบหน้าต่างกัน บางตัวใหญ่มาก บางตัวค่อนข้างเล็ก บางคนตาโต บางคนไม่มี บางตัวมีผิวสีเขียว บางตัวมีสีแดงหรือสีน้ำเงิน ในขณะที่บางตัวมีสีผิวคล้ายกับมนุษย์ทั่วไป มีตัวแทนชายและหญิงจากทุกเชื้อชาติในสมาพันธรัฐ สหพันธ์กาแล็กซี่อันรุ่งโรจน์ของเราได้ยืนหยัดแล้วว่าในปี 2565 และต่อไป มนุษย์จำนวนมากจะเริ่มเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นของชีวิต คนเหล่านี้จะเป็นผู้บุกเบิกของมนุษยชาติใหม่ ในฐานะบุคคลที่มีพรสวรรค์เหล่านี้ คุณคือผู้บุกเบิกก้าวแห่งวิวัฒนาการที่น่าทึ่งสำหรับมนุษยชาติ โลกเป็นโรงเรียนสำหรับวิญญาณที่พวกเขาเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่มีเงื่อนไขในหลายระดับ ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นห้องทดลองขนาดใหญ่ ที่ซึ่งดวงวิญญาณมีประสบการณ์ในการแยก การจำกัด ขั้ว และความถี่ต่ำของความกลัว การตัดสิน และความสงสัย เงื่อนไขเหล่านี้รวมกับสิทธิเสรีทำให้เกิดห้องเรียนที่หลากหลายที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ วิญญาณได้แก้ปัญหาส่วนตัวทั้งหมดของพวกเขาบนโลกมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องออกจากโรงเรียนแห่งนี้ และเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ ในส่วนอื่นๆของจักรวาล เหตุการณ์การขึ้นสู่สวรรค์ครั้งนี้คือ ใกล้จะสิ้นโลกเก่าและโลกใหม่พร้อมที่จะเกิด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวิญญาณจำนวนมาก พร้อมๆกันตัดสินใจที่จะละทิ้งข้อจำกัดของการดำรงอยู่ทางกายภาพ เพื่อกลับสู่มิติจิตวิญญาณดั้งเดิม พร้อมกับสมาพันธ์กาแล็กซี่ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์คือวิวัฒนาการของจิตสำนึกของคุณ สิ่งนี้จะกระทำโดยพระประสงค์จากสวรรค์ และจะเป็นของขวัญจากพระเจ้าแก่สรรพสัตว์บนโลก ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสนา มันเกี่ยวข้องกับความถี่ของความคิดและความรู้สึกของคุณ จักรวาลเต็มไปด้วยพลังงานและส่วนใหญ่เป็นด้านบวก บางส่วนเป็นด้านลบ โลกถูกล้อมรอบด้วยพลังด้านลบเพราะความคิดของเธอมีพื้นฐานมาจากความกลัว ดังนั้นคุณต้องเพิ่มความถี่ของคุณเป็นพลังด้านบวก เพื่อปรับแต่งกิจกรรมการเปิดใช้งาน Ascension นี้ ความไว้วางใจอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงของแกนดาวเคราะห์ เพื่อให้โลกกลับสู่ตำแหน่งเดิม การกระทำของแรงโน้มถ่วงในเชิงบวกเป็นสิ่งจำเป็น เมื่อวันนั้นมาถึงมนุษย์และสัตว์ทั้งหมดจะถูกทำให้เป็นอัมพาตไปพร้อมกับโลก และจะกลับสู่กิจกรรมการเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังจากที่โลกเริ่มหมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกครั้ง วันนั้นคงไม่มีใครขยับได้ สิ่งนี้อาจดูน่ากลัว แต่ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะเมื่อการหมุนของโลกหมุนไปในทิศทางเดิม ทักษะการเคลื่อนไหวและการประสานงานทั้งหมดของคุณจะกลับมา เมื่อร่างกายทั้งหมดและโลกเป็นอัมพาต มิติทั้งหมดที่ขนานกับมิติที่3จะตัดกันในลักษณะที่ไม่มีความแตกต่างระหว่างคนเป็นและคนตาย คือคนเป็นคนตายก็จะสามารถมองเห็นมิติทั้งหมดได้ มี3วันที่มืดมิด ซึ่งเมื่อผ่านไปไม่นานก็จะเหมือนชั่วพริบตา เหมือนต้องผ่าตัดหรือดมยาสลบ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เราจะได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวจักรวาลของเรา ครอบครัววิญญาณที่ปรึกษาและผู้นำทาง ซึ่งจะอยู่ใกล้เราเนื่องจากการข้ามมิติ แม้แต่คนที่ยังไม่ตื่นก็ตาม สัตว์เลี้ยงจะเป็นอัมพาตเช่นกัน อย่างไรก็ตาม พวกมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ เพราะพวกมันไม่เคยตัดการเชื่อมต่อจากโลก สิ่งมีชีวิตที่ยังสั่นสะเทือนด้วยความเกลียดชัง ความเจ็บปวด ความกลัว ซึ่งสั่นสะเทือนในรูปแบบความถี่ต่ำมาก ยึดติดกับความถี่ที่จำกัดมาก จะไม่เปลี่ยนเป็นร่างกายแล้ว ร่างกายเหล่านี้จะหยุดดำรงอยู่ พร้อมกับมิติที่3และของพวกเขา และดวงวิญญาณพวกเขาจะผ่านไปยังลูกแก้วดวงอื่นที่เข้ากันได้กับความถี่การสั่นของมัน วิญญาณไม่มีที่ว่างหรือเวลา ดังนั้นเมื่อคุณฝัน คุณก็อยู่ในอีกที่หนึ่งโดยไม่ต้องเดินทาง ดังนั้นมันจะเป็นเหมือนความฝันสำหรับคนเหล่านี้ที่จะตื่นขึ้นในลูกโลกอีกลูกหนึ่งเพื่อให้พวกเขา วงจรของวิวัฒนาการต่อไปได้ บนโลกนี้จะมีเพียงจิตวิญญาณและสิ่งมีชีวิตที่สั่นสะเทือนแล้วในมิติที่5เท่านั้นที่จะจุติมาเกิด และผู้ที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงจะมีทางเลือกในการดำเนินการต่อไปชั่วขณะ จากนั้นพวกเขาจะดำเนินการต่อกับครอบครัวดั้งเดิมของพวกเขา ลูกโลกดั้งเดิมของพวกเขา หรือติดตามวิวัฒนาการของพวกเขา ดำเนินการทุกที่ที่พวกเขาเลือก เพราะแหล่งที่มากำหนดมันมา ขอขอบคุณอิซาเบลา กาเซีย มาดูอีกข้อความหนึ่งนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องรู้ณวันนี้ ก็คือว่าภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นบนโลกของเรา ที่กำลังปั่นป่วนอย่างต่อเนื่องแบบทุกวันนี้ เราต้องผ่านมันไปให้ได้ พลังงาน บวกสั่นสะเทือนสูงเราต้องสร้างขึ้น ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับที่ที่เราอาศัยอยู่อย่างแน่นอน ผ่านยุคนี้ไปเพื่อเข้าสู่ยุคทองใหม่ในอนาคต เรือยานลอยลำอยู่เต็มท้องฟ้าเพื่อคอยช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตทุกจิตวิญญาณ สิ่งที่ผู้บัญชาการ เทฮุยนะคะแม่เหล็กไฟฟ้าและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบนโลกย้อนไปเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ฉันคือเทฮุยแห่งคำสั่งอวกาศ Intergalactic Command ฉันมีหน้าที่ตรวจสอบสภาพอากาศทั้งหมดในระบบนี้ ผู้บัญชาการเทฮุยต้องการแจ้งให้คุณทราบว่ามีสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศที่กำลังประสบอยู่บนโลกใบนี้ และทุกอย่างเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการเคลื่อนไหวภายใน การเปลี่ยนแปลงทิศทางของแกนโลกนอกเหนือไปจากความผิดปกติอื่นๆอีกมากมายในสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไม่อนุญาตให้มีการทำงานตามปกติของสนามแม่เหล็ก โลกในบางพื้นที่ ทุกวันการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงของอุณหภูมิโลกจะเห็นได้ชัดเจนขึ้น หลายคนทำนายว่าจะเกิดยุคน้ำแข็งแต่มัน สิ่งนี้ไปไกลกว่านั้นอีก มันแสดงให้เราเห็นโลกถูกแบ่งออกเป็นบางเส้น การเปลี่ยนแปลงในเขตข้อมูลของเส้นทำให้การเปลี่ยนแปลงเอื้อต่อความไม่ตรงกันมากกว่าการเปลี่ยนแปลงอื่นๆแต่ท้ายที่สุดแล้ว การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจะมาบรรจบกัน จะมีแถบในพื้นที่ที่ในที่สุดจะประสบกับสภาพอากาศที่รุนแรง จากเงื่อนไขที่เราบอกคุณแล้วการหมุนภายในของแกนโลกในทิศทางตรงกันข้ามกับการหมุนแต่เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของแม่เหล็กไฟฟ้าของดาวเคราะห์ การเปลี่ยนแปลงของแม่เหล็กโลกเหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อการทำงานของมนุษย์ ใช้การคาดการณ์ของกรณีนี้แต่ฉันขอประกาศว่าเราอยู่ที่ประตูของการเข้าสู่บางพื้นที่ของยุคน้ำแข็ง พวกเขารู้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นทันทีแต่สภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยและสถานการณ์ที่รุนแรงของแม่เหล็กนี้จะมาถึง การเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กไฟฟ้าได้พยายามแก้ไขและกำลังแก้ไขผ่านคำสั่งทางเทคนิคต่างๆที่รับผิดชอบในเรื่องนี้แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ แบบเดียวกันของระบบดาวฤกษ์ทั้งหมด และกระบวนการขึ้นสู่ดาวเคราะห์ และการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดผ่านเกลียวสวรรค์ยังมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเหล่านี้ คุณรู้อยู่แล้วว่า โลกจะต้องทนทุกข์ทรมานจากรูปร่างทางสันฐานวิทยา และการปรับโครงสร้างของมันจะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งของอุณหภูมิที่รุนแรง การเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติในบางแห่ง อย่าตื่นตระหนกแต่ใช่รับการคาดการณ์เพราะทุกวันเราจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในระดับของสภาพอากาศและสภาวะทางแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก นี่คือข้อความที่ฉันส่งถึงพวกเขา สันติภาพ สวัสดีที่รัก เทฮุย แห่งกองบัญชาการอวกาศ ขอขอบคุณ Channel เอ็มมานูเอลและพาสโทล่าอโดนายภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของ ERKS ขอบคุณบูสเดย์ผู้แปล ก็คือสรุปว่าในตอนนี้สหพันธ์กาแล็กติกเขาก็ต้องการที่จะมา ให้ผู้คนเนี่ยได้เห็นเขานะคะบนท้องฟ้าก็คือให้เราค่อยๆเห็นทีละนิดนะคะจนกว่าเราจะเคยชินเหมือนกับเป็นโรคโควิดนะคะถ้าเราเคยชินเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าใจเราก็ค่อยๆปรับ สภาวะของตัวเราให้เข้ากับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วการที่ภายใน3วันเนี่ยเราจะเปลี่ยนนะคะก็คือเราเปลี่ยนเหมือนเราแบบ ตรึงไว้เหมือนเราอยู่ในความฝันของเรานะคะก็คืออยู่อาจจะประมาณ72ชั่วโมงนะคะเหมือนเราข้ามมิติไปอะค่ะก็คือเมื่อเราตื่นขึ้นมาเมื่อเราเหมือนเรานอนหลับแล้วเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอกับโลกใหม่เราก็สามารถที่จะตื่นรู้ไม่ว่าคุณช่วงความฝันนั้นคุณจะอยู่ที่ไหนเขตไหนคุณจะตื่นรู้ทุกคนนะคะก็คือแบบอยากให้เราช่วยกันแบบ มาทำสมาธินะคะเพิ่มพลังงานความบวกเมื่อเราใจจดจ่อนะคะกฎของแรงดึงดูดจักรวาลเมื่อเราใจจด ใจจ่อที่จะเปลี่ยนมิติขึ้นไปเนี่ยในทุกช่วงทุกขณะแม้แต่นอนหลับเนี่ยจิตเราก็อยู่ตรงนั้นก็เวลาเปลี่ยนนะคะเราก็จะเหมือนที่เราแบบเหมือนคำว่าแช่แข็ง3วันก็เหมือนเราอยู่ตรงนั้นพอเปลี่ยนมาอีกวันหนึ่งหรือการตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งเราก็ อยู่กับโลกใหม่ได้แบบอย่างสบายเพราะเราเคยชินและเราตื่นรู้แล้วจะดีกว่าบางคนที่ยังไม่ได้ตื่นรู้ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็จะทำให้เขาใช้เวลานานให้เขาอาจจะแบบเป็นการช็อกที่จะระลึกถึงอนาคตหรือว่าจะย้อนกลับไปอดีตแต่ทุกคน จะต้องตื่นรู้เหมือนกันและพร้อมกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ